กราบสวัสดีอีกรอบที่ 3 ของมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็เที่ยงนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วจ้า วันนี้พ่อครัว
สบาย
พ่อครัวจะมาทำอะไรกิน สู่แม่สู่เมียกิน
จะปิ้งหมู
หมูปิ้งตำถั่วเนาะ
จะทำถั่วหรือตำข้าวปุ้น
ตำถั่วดีกว่า
ก็มันมีผักเสริมอันนี้อยู่แล้ว
วันนี้ให้นางทำครัว วันนี้เราได้ชั้นวางของใหม่ เดี๋ยวจะทุกคน <laughs> ชั้นวางของแม่น้องวินฝากมาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้อง ของฮอดเมื่อเช้า ที่ใส่ถ้วยใส่บวง มักเหรอ
พอดีกว่าความสุขติดจะบ่ดังไฟก็บ่ติด
มันเฮืองแล้วโอ้ย เฒ่าปานนี้ดังไฟบ่ติดก็บ่ได้กินข้าวแต่ว่าแต่ละมื้อบ่ได้ดัง
มักแล้วก็กว่าไฟสิติด กินข้าวกับหยังแม่เสี่ยว
กินข้าวกับหมู่กับพวก
หมู่พวกอยู่ไสแม่เสี่ยว
กินข้าวกับอีหยังล่ะทางพูน
นี่แม่เสี่ยวกำลังปิ้งหมูแล้วก็สิตำถั่วตำแตง แม่เสี่ยวมาตำให้กินแหน่
โอ้ย เป็นตาแซ่บ ถ้ากินเพื่อนี่เด้อค่ะเด้อ
พูนแม่เสี่ยว มาตำแตงให้กินแหน่ เมียมันตำบ่แซ่บ เมียมันตำบ่แซ่บ เมียนั่น ตำแตงหยังตำบ่แซ่บ ฮะ นี่แหละ รอน้องชายมานี่ น้องชายเพิ่งลงมาวันนี้ น้องชายเพิ่งลงมาวันนี้ อีหยัง
คือบ่มีสัญญาณ
โอ้ย สัญญาณบ่มีแม่เสี่ยวเจ้านั่น เจ้าน่ะสัญญาณบ่มี
ตกลงนอกเจ้าน่ะมาอยู่
มาฮอดมื้อนี้ เอ้ย มาฮอดมื้อนี้ว่า ลงมาวันนี้
นั่นใส่อยู่บ้านนั่นล่ะ
เจ้าอยู่คนเดียว
เรากลัว
เขาบอกอีหยัง
คือเจ้าอยู่บ่
หล่อกว่าข่อยแล้วเนาะแม่เสี่ยว หล่อกว่าข่อย หล่อกว่าข่อยแม่เสี่ยว แล้วก็หุ่นดีกว่าข่อยแม่เสี่ยว ก็นั่นแหละ ถึงบ่อยากให้ไปตก
ติดต่อให้เด้อ
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวน้องมันนี่วะ
ก็นั่นแหละ ถึงบ่อยากให้ไปตกหม่องอื่น อยากให้ตกอยู่มือแม่เสี่ยวนี่ เฮ็ดจั่งใด คนใกล้ชิดกันนี่แหละ
จ้ะ ว่า อิหยังคือบ่มีสัญญาณจะอยู่สิใดคืออยู่หลืบใด
ตูบไม้โอ้ยฉันร้องตูบไม้เรื่องนี้นั่น
หม้อตู้ไผ่
จะลองตูบใหม่
นี่เบิ้ง
ตูบไผ่
ไม้แล้ว
โอ้ยสัญญาอันอุ๊ย
มันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เจ้าน่ะนะ
เอามีดมาปาด เดี๋ยวมีดมาปาดตัวนี้ ว้าซื้อตูบไม้บ่
ตู้ไผ่ล่ะ
ตูบเจ้าเองบ่แม่เสี่ยวเอ้า
ตู้บิลาบ่
วางสายอ่ะ อีหล่าอยู่ใช่กันอยู่เฮือนเพิ่นเองนั่นแหละ สงสัยบ้านน้ำมูกมากว่าคือเสียง
นั่นนะ
เอาใส่แบบนี้
นางว่าพี่น้อง ลูกชายก็เชียร์แม่ดีๆนะว่าสิ ว่าที่พอไม่แล้วรอ <laughs> ไม่ทอนกินฮอดสุดียังบ่ทันได้ฮอดอาทิตย์อีน้อยสิว่าเมื่อ มาแล้วมาแล้ว วินวินมาแล้ว นี่เราจะย่างเนื้อหมูตำถั่วอีกแล้วนางย่างใส่พริกดู
เบื่อตอนนี้ดิตัดออก
มันเป็นยุ่มๆอยู่มันเป็นอะไรนะ
ตัดออก
สเต็กหมูนะจ๊ะเที่ยงนี้กินกับสเต็กหมู
ทำสเต็กพี่น้อง
FC กับว่านางสีแต่งหน้าแน่ว่าสันโอ้ยอยู่แต่เฮือนแต่ซ่านสิแต่งหน้าไปหาไผค่ะ อ๋อ มาแต่งนะคะ
แอลอยากกลับแต่บ้านพี่น้องเลย แอลอยากกลับแต่บ้านสิตายละ
ฉันว่าตอนใด
มาบ้านพวกกับบ่ได้ม่วน
ฉันว่าตอนใด อ้าวก็อยู่เฮือนสิให้มันม่วนสันใดเนาะเนาะวิน
มันทะเลบ่
ย่างสิตำถั่วกับ
เออนะ
ปีหมูอีกแล้วนางอยากกินปีหมู
อ่ะคือบ่เฮ็ดอัต ตัวเขาอยากมา
บอกน้ำนางนางบ่
ก็
ไอ้วินมาจากไหน
ทะเลนี่เขานะ
ฮะ
เขามากินข้าวเขานั่นแหละเอาเฮ็ดกิน
ไอ้วินมาจากไหน
สิแล้วแล้วจักหน่อย
สั่งมาหน่อยเด้อ วันนี้เราสบายนะคะเรามีหน้าที่ รอกินอย่างเดียวเดี๋ยวจะทุกคน ให้พ่อครัวทำ ทั้งย่างทั้งตำ เอาให้แซ่บๆอร่อยอร่อย เอาไว้สวกกินตำหลังกันนะ ตามหาไอ้เที่ยวงานก็บ่เห็น
เอาเผ็ดๆเลย
น้องถึงวีแม่เรากินบ่ได้
เรากินได้อยู่ดอก
น้องทำใจเย็นๆ
ถ้าตำนะ
เราหิวข้าวเลยจน12 โมงพี่น้อง <laughs> เราไปเล่นจนมาพาหลานไปเล่นจนมาอะไรยังไม่ได้เฮ็ดกินสู่กิน นอนเมื่อย ปวดตะแคงตะขานี่แหละจ้า นางสวนไปไสก็บ่อยากไปพี่น้องเลย ขี้โง่เพราะหยังนั่งรถย้อนขาหลายก็ปวดขา
กินข้าวแล้วจังไป
กินยาก็คือบ่ได้กินนี้ยาก็มันบ่เป็นยาเดี๋ยวนี้ กินข้าวแล้วแล้วก็นอน
อร่อยเวอร์ โอ้ เอามันมาใส่นี่เฮ้ย หันมันอยู่นะ ยังสอง ยังจักหัววะ สองสามหัว เอามาย่าง ทานอย่างเงี้ย
วันนี้นางมาในชุดอะไรนะ ดูสิ ข้างในก็เป็นเสื้อคอปก ข้างนอกก็เป็นเสื้อสีเหลือง ตอนเห็นรูปนางแต่นั้นนางใส่เสื้อตัวนี้ จะเอาจากว่า สองหัวก็พอเลย โอ้ย อย่างมันเล็บปี เอาตำ ตำ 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 คุณแม่หิวข้าวแล้ว
น้ำข้าวปุ้นก็ยังแม่นบ่
นี่ก็บ่อยากน้ำเผ็ดก็ได้
เดี๋ยวสิปรุงไว้
โอ้ย ยามสิกินน่ะ เอาปลาแดกมาใส่ของเมื่อวานนี่พอดีนัวคักข่อยเถอะ
จาง จาง มีแต่รสเผ็ดอย่างเดียว บ่ได้มีรสนัวเลย
เผ็ด มันแบบคือมันเจียวนะ มันกะทิ
ก็แม่นแหละเนาะ คนเฮ็ดขายแม่นบ่พี่น้อง แบบว่าเฮ็ดขายกับ ถ้าสิเฮ็ดดีแบบเลิศล้ำมันก็บ่ได้ทุนบ่ได้กำไรเนาะ แต่ก็เฮ็ดขายมันก็ควรสิแบบว่าเฮ็ดแซ่บหน่อยหนึ่งเนาะ เฮ็ดดีหน่อยหนึ่ง พูดถึงนะ บ่แม่นว่าคนที่เขาซื้อเสียเงินซื้อ ซื้อแพงเนี่ย เขาก็อยากกิน
โย ก็อยากกินแซ่บแต่ว่า เธอว่าร้านนี้แซ่บ
เอ้า ก็เคยซื้อก็แซ่บ เพิ่นเฮ็ด แต่มารอบนี้รู้สึกว่าบ่ปลื้มเลย
บ่ปลื้ม ใช้คำว่าบ่ปลื้ม โอ้ย แบตนี่ก็เบิด เฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดครบหมดทุกอย่างเลยเด้ จะอยากเฮ็ดหยังกิน <laughs> ตอนเที่ยงเอาเบาๆ ไปซะก่อน ตอนแลงเราต้องกินตำแจ่วลวกผักก็พอแล้วนะ มื้อแลงนะ
สิเฮ็ดต้มจืดกระดูกหมู
ก็คือหาแต่เฮ็ดแต่อยู่แนวกินนี่แหละจ้า
ว่าเฮาซื้อฟักหน่วยหนึ่งหน่วยน้อย
พี่น้อง
คือฝนสิมา อู้ย ฝน
คันนอกจากว่าอยากเฮ็ดเวียก เฮาก็ต้องไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ เพราะว่าทางนี้น่ะ ข้าวเขาเจ้าน่ะยังเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ปั่นหมดนะ ทางนี้ผัดซ่ากว่าทางบ้านเจซีแล้วเบิดแล้ว ปล่อยงัวปล่อยควายหมดเลย ทางนี้ผัดว่าข้าวยังบ่ทันได้ปั่นอยู่ ของอันน้าเพิ่นมื้อวานนี่ก็ออกไปเบิ่งก็ยังบ่ทันได้ปั่น ตัดก็ยังบ่แล้ว
ถ้าบ่
แต่ว่าครึ้มๆ มาอีกเลยเด้อมื้อนี้ก็เด้อ
ถ้าบ่กู้มื้อนี้บ่ทันดอก
ครึ้มๆ มาอีกเลยเด้อ มื้อวานนี่ก็ฝนตกจาก ตกจากๆ เด้อมื้อวานนี่ก็ได้
อย่ากลัวแม่ค้ามื้อวานนี่ซื้อบักถั่ว
เป็นนะ แบ่งกันนั่นล่ะ ย่างมันอีกสองหัว
แบบว่า ซื้อร้านหนึ่ง ร้านติดกัน จังซี่ล่ะเนาะ ขายคือกัน
อาจารย์ตำตำตำ หิวข้าวแล้ว คุณแม่รอหิวกินข้าวแล้ว น้องทำใจบ่เป็น หิวคือกันอยู่ได้นี่ เพราะว่ากินข้าวในยามเช้าปั้นหนึ่งก็ว่าหลายแล้ว กินบ่เบิด เฮ็ดแล้วจะตำถั่วเธอนะ โทรหาอำมาลากับบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย สัญญาณไม่ค่อยดี ส่วนทีมงาน
ช่วงนี้เดินสายหากบขนาดเนาะ
ประสาทแตก
ช่วงนี้
ก็หากบช่วงนี้กบ เพราะว่ายามต่อไปมันดินแข็งขุดยากเลย
เพิ่นไปก็ได้อีกได้ล่ะ
ได้ เฮาเมื่อนี่เฮาจะลงไปขุดในหม่องเฮาขุดอันใต้หนองคือเก่านะ
ไปกับ
มันเข้าอยู่แล้วนะ คันนั้นมันน้ำแห้งในหนองบัวนะเธอเตรียมโลด มันเข้าเบ้าหม่องอัน ต้นอันนั่นนะ มันเป็นตุ่มเด้ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีอู้ <coughs> มันก็สิหย่นเบ้า <coughs> หัวงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆ ก็ยังเห็นได้ วันนี้ก็วันอังคารแล้วจ้า เราลงมาบ้านแม่ก็ละ 2 วัน นอนจะคืนวะเฮ้ย
เฮาลงมาวันเสาร์เนาะ
เฮานอนจะคืนแล้ว
เฮาลงมาวันเสาร์
เสาร์ ลงวันเสาร์
อังคาร สี่มื้อ
อาทิตย์ จันทร์ อังคาร สามมื้อ สี่มื้อ เฮ้ย เค็ม เค็ม มันจะนัวนั่นน่ะ โอ้ย มีดกะ ฉันว่าฉันขีดแล้วนะ มันทื่อเร็วจังเลย
โอ้ย
เร็วๆ เพิ่นหิวข้าวแล้วหานั่น มันจังเหียน่ะ วินวินฮ้องแอกๆ อะ วินวิน พูนเสียงฮ้อง <laughs> เอ๊ะ อยู่ว่างๆ อะ ส่วนแม่กินเบียร์บ่แม่วะเนี่ย <laughs> แม่กินเบียร์บ่แม่ กินเบียร์ย้อมใจบ่แม่ สาวซ้ำซาน สวะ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 จ้ะ มาเด้อจ้ะทุกคน วันนี้เราปิ้งหมูตำถั่วค่ะ เมนูง่ายๆ จากพ่อครัว หัวหยุง คืออยู่บ่พี่น้อง คือเลย นางว่าเคย นางเคยสายส้มตำ มาเปิดร้านขายตำปะเธอ เธอมากินตำ มันสิได้ขายบ่ หรือว่าเธอสิกินเอง ซิมแล้วลงหม่องเก่า
แซ่บ เพิ่มหน่อยหนึ่งนะ
ขนาดแซ่บมันยังเพิ่มอีกอยู่ฮะ คันเฮานั่นทำธุรกิจขายตำนี่
เพิ่มปลาแดกหน่อยหนึ่ง
มันสิได้ขายบ่
เป็นยังไงนะคะ ถ้ามีคนซื้อ
ก็นั่นละ
มันติดเถื่อมีคนซื้อบ่
เฮาก็ต้องตำหลากหลายเด้ล่ะ เฮ็ดคือในอันปากซองอะ แต่ว่าปลาแดกเขาแซ่บอีหลีนะ แต่ว่าคันอาจเป็นอาหารทะเลผัดแพง เพื่อเฮาสิได้มากอะเนาะ มันหาวัตถุดิบยากคือว่าแหละเนาะ คันแม่นว่าเปิดตำ
ฉันมีสูตรน้ำยำ ฉันมีสูตรน้ำอิหยังทุกอย่าง
หรอ อย่าว่าได้สูตร สูตรพอมาเฮ็ดผัดบ่แซ่บ ก็อยากมีเวียกงานเวียกเสริมอยู่นะเนาะพี่น้อง เงินเดือนเดือนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิออกหรือบ่ทุกคน เพราะว่าภาษีมันยังไม่ผ่าน เพราะว่าภาษีหมดอายุแล้วก็ต้อง แต่ว่า คือว่าเพิ่นว่าอันส่งแต่อันนั้นไป จักยังบ่เข้าใจคือกันสิมากรอกภาษีก็เพราะว่าบัดเฮาสิมากรอกน่ะมันขึ้นประเทศลาวมันบ่มีหั้นนะ ให้เลือกประเทศอิหยังน่ะ ที่พำนักอิหยังน่ะ เพราะลาวเฮาไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์ยูทูบ ต้องขึ้นประเทศไทยเหรอ คันเงินเดือนบ่ออกเดือนนี้ก็ตายนะคะ ยิงแข้วนะคะ กินแค่ ไม่มีอะไรแดก แต่ของอำมาลาก็เป็น ของไผก็เป็นเบิดนะ ผู้ใดที่เฮ็ดพร้อมกันเนี่ยมันเบิดอายุเด้ ห้ามหา เป็นหยังวะ อันนั้นเทื่อเดียวแล้วบ่แล้วเลยเนาะ ต้องมา 3 ปีแล้วก็หมดอายุ 3 ปีแล้วหมดอายุ เอาแต่อันเก่าน่ะบ่ได้บ่คะ ภาษีก็คือจะว่าเสียอยู่ทุกเดือน
หักซุปเปอร์แตงอะนะ
หักก็ครึ่งหนึ่ง
หักอันหักหลาย บัดแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอำนวยให้หน่อยหนึ่งก็บ่ได้ ผู้ใหญ่ห่า
<laughs> ด่าไปยังยูทูบ
ชาติหน้าขอให้ข้อยเกิดเป็นพ่อใหญ่ยูทูบเด้อ ให้พ่อใหญ่
บางคนเขาเจ้า เฮา
ยูทูบเบอร์
เฮาเข้าไปเบิ่งก็อัน เวลาเฮาอันนั้นสมัครไปแล้วก็มีแต่ว่ายอมรับ บ่อนุมัติ ยอมรับแต่บ่อนุมัติน่ะนะ โอ้ย เหี้ยมาเลย
บ่เป็นหยังดอกสะอาด นี่
อ่างทางใจเลย
โอ้ย
เอามาป่ะจ้าจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณแม่หิว
ใส่จานใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยเห็นว่าก็ได้
ใส่จานใหญ่
แต่เช้าก็ยังเอาค่ะ ลาบซีดเหลือน้อยนึงเมื่อเช้า
เบิดแล้วว่าผักซี่
แม่งแต่ตัวบ่ทันล่างเลยเด้น่ะ กินข้าวกันมานี่จ้า จะเป็นขวดแห้ง จ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า กินข้าววินวินพูนพูนพูนเฮ้ยเฮ้ยผู้มารับพระเข่า <laughs> ผู้มารับพระเข่าได้ดินะ อย่าเฮ็ดโอ้ยเคยเลยได้ว่าซั่น เคยเลยได้
พี่มักลาเล่นพี่อ่ะ
เอาข้ามเจ้าอีแม่อันมาตั้งจึกไว้จับพระเข่าปีดรถว่าซั่น <laughs> สองแม่ลูกก็มีแนวเว้า เข้าไปเจ้านั้น นี่ได้ผู้รับพระเข่าแต่ละมืออ้าวติดข่าว
ฝนตกแล้ว
เออมืดครึ้มมาอีกละ
เอาปั่นขาเต็มที่ประตาน แค่ติดมือแล้วนะพวกสาวมาเสกโหลดมาปั่นขาแม่
เดี๋ยวละมือก็ต้องกินข้าวอยู่ในคอกนะได้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกักขังตัวเองไปนำ เพราะว่าน้องวิน
ตั้งบ่ได้ตั้งบ่
ต้องอันนี้น้องวินนำ
น้ำกระหุ่นกันเนี้ยนะมันสุก
มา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 พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ปรุงเอาใหม่ สบายดีเด้อ
กินข้าวอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็ได้
เขาในของวินกินหมูวิน
มาให้วินกินข้าวเด้
วินมาหวัดดีไว้ไว้แน่
อ ไอ้วินกินข้าวเด้อ
กลางบ่ กินกินกิน กินเกลือ
ขนาดประมาณมันก็โทรผักคือตายอยู่
เฮ้ย กินข้าวยามคน ขันอยู่กับหลานสองคนน่ะเพื่อได้กินข้าวเช้านี่มันอยากเที่ยง
10 โมงเหลือก็11 โมงเสมอแล้วปั่นขา แล้วเลยแล้วปั่นมาแลกละ
ส่วนเพิ่นเป็นโรคกระเพาะ มันเข้าบ่ตรงเวลา
ผักนี่กับผักสะระแหน่บ่คือกันเด้อพี่น้อง
อ่ะ
อ่ะก็คือกันค่ะ
กับผักสะระแหน่
บ่สะระแหน่นะมันสิเหม็นขิวกว่านี้แต่อันนี้ผักเสริมบ้านเฮาอยู่
หอมหลาย
บอก
สะระแหน่สิใบกุดก็นี่
อันนี้มันหอมกว่าผักสะแลมันสิฉุน กว่าบ่กินนะถ้าผักสะแล
เป็นอย่างมันก็
มันเหม็น
มันก็แซ่บจ้ะ
เล่นกินยัง
เขา เอาไปฝากผม ทานเขาเอาไข่
มันอยากจะมาซื้อมาหุ้งน้ำไปไหม
มันคงจะซื้อใส่นะ
มาหุ้งที่จะซื้อมา
อ้าวมันเพื่อนมันเตะ
ไว้ซื้อ
คือว่าเอามาเพิ่ม เอามาดิบไหม
มันบ่มีหมาก
บอก
มันไม่บา
สุกบ่
แต่มาหุ้งแล้วต่ำแค่ละ
มันก็บ่ซื้อมาไว้กิน
ก็ไปซื้อมาทำไปซื้อหนึ่งกินกับเขาเห็ดกินจังเว็บ ก็มาแล้ว นั่งกิน กับเขาหนัก ตายแล้ว มันคือแล้วอยู่กับแมว
เผ็ด
เออ
เผ็ดแล้วก็เสอะอึกอึก
ทีเนี้ยกินผักมันเขาใส่พุยใส่หยังหาบจักมันงะเอา